ทีเผลอหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะไม่น่าจะทีเผลอทางเกมน่าจะลง mod ไว้แล้วว่าต้องการันตีอยู่ที่เท่าไหร่อุ้ย
สำหรับคนที่หาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ Wisdom Top Up ที่ถูกกว่าเติมเอง และมีเกมมากมายอาทิเช่น มหาเวทผนึกมาร Soul Land New World Valorant ROV ปลอดภัย 100%บริการเติมเกมด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง หรือกดลิงก์ด้านล่างของเราได้เลย
กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land New World กับผม NT Channel นะฮะคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราจะมาสุ่มเรื่องดวงกันหน่อยละกันนะครับผมสำหรับตู้ rate up นะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าผมไม่ค่อยทำเกี่ยวกับตู้ rate up เท่าไหร่นะครับผมถ้าให้ผมพูดตามตรงเลยละกันนะครับผมก็เพราะว่าผมเนี่ยจะไม่ค่อยสุ่มในการที่เพิ่มค่าพลังเท่าไหร่ครับเรื่องการอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจฮะสิ่งที่ผมสนใจที่สุดเลยนะครับผมคือแฟชั่นครับและสัตว์ขี่ครับซึ่งวันนี้นะครับผมกิจกรรมวงล้อนำโชคก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสิ่งที่เราอยากได้ที่สุดนะครับผมก็คือเรื่องของแมมมอสนั่นเองนะฮะซึ่งแมมมอสเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ขี่ให้กับเรานั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามกันดีกว่าว่ามันจะสวยงามแค่ไหนเนาะซึ่งมันก็จะมาทั้งหมด3ตัวเลยละกันนะผมสำหรับเจ้าแมมมอสนะก็จะมีแมมมอสเพชรนะครับผมนี่นะครับผมตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับผมและนี่สวยสุดแล้วสำหรับผมนะและต่อไปก็เป็นแมมมอสน้ำแข็งครับผมอันนี้ดูแบบเป็นน้ำแข็งจริงๆเลยนะฮะแล้วก็แมมมอสเปลวไฟนั่นเองนะฮะซึ่งเราอยากได้แมมมอสเพชรครับผมดูดิโคตรสวยครับผมใครๆก็อยากได้ผมบอกเลยถ้าใครเนี่ยผมอยากจะดูในการ spoil ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นหรือสัตว์ขี่นะครับผมสามารถไปดูคลิปของเราได้เพราะว่าผมก็ได้ทำการอัปเดตของเซิร์ฟจีนทั้งหมดแล้วนะครับผมถ้าใครเป็นสายแฟชั่นก็ไปดูกันได้เนาะแบบผมนะ <laughs> ซึ่งเดี๋ยวรอได้เลยนะครับผมสำหรับชุดแฟชั่นที่ผมรอคอยนะผมก็จะสุ่มเหมือนกันซึ่งอย่างที่บอกไปครับวันนี้เราจะมาสุ่มหาเจ้าแมมมอสเนี่ยขออนุญาตเป็นเจ้าจาพันขออนุญาตเป็นจาพนม1วันละกันนะครับผมและสิ่งที่เราจะมีโอกาสได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากแมมมอสหรือว่าสัตว์ขี่ของเรานะฮะก็จะเป็นในเรื่องของการ์ดครับผมซึ่งการ์ดก็เป็นระดับแบบของดีเลยนะผมของแบบเลิศหรูเลยนะครับผมแบบมากกว่าตัวละครระดับ SSR แน่นอนนะฮะก็จะเป็นการ์ดปิปิต้งแล้วก็จะเป็นการ์ดของถังเฮานั่นเองนะฮะและรวมถึงก็จะมีเรื่องเพชรแล้วก็จะมีในเรื่องของระฆังนะครับผมกระดิ่งสิกระดิ่งคริสต์มาสนะครับผมที่เราสามารถไปแลกในร้านค้าได้นั่นเองนะครับผมนี่เลย ซึ่งของรางวัลก็มีเยอะแยะมากมายนะผมก็สามารถมาแลกกันได้ละกันนะครับวันนี้อาจจะสุ่มแบบ soft ๆกันก่อนละกันนะผมประมาณ180 โรนะครับผมมาดูซิว่าเราจะดวงเกลือหรือเปล่าเพราะว่าคนในกลุ่มเนี่ยก็หมดไปเยอะครับผมเห็นผมแอบดูอยู่ครับเพื่อนๆคือหมดกันไปเยอะมากยังไม่ได้เลยนะครับแล้วผมมั่นใจเลยว่า180เนี่ยก็มีลุ้นครับว่าจะไม่ได้เหมือนกันนะ ทั้งหมดที่เราจะเสียไปคือ 14,400 เพชรนะครับผม ถ้าเราไปสุ่มตัวละครเนี่ย หรือสุ่มการ์ดเนี่ย โอ้โห ค่าพลังดีดแน่นอน แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้จะได้อะไร <laughs> แม่งเหมือนจับเสือมือเปล่ายังไงไม่รู้ครับผม ถ้าไม่รู้จะได้อะไรได้เพชรก็ยังดีนะ มา 10 ครั้งครับผม ประเดิมไปกันก่อนเลย เปิดครับผมเริ่มตึมเติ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 มมาเลยไหมล่ะ10 ครั้งอะมาเลยหรือเปล่าครับเพื่อนมาเลยหรือเปล่ายังไงเฮ้ยหยุดหยุดหยุดไหมเฮ้ยเฮ้ยใช่โอ้โหแม่งไม่ได้ครับผมได้การ์ดมานะผมสำหรับชิ้นส่วนปิปิโต้งนะ เพียงแค่เก็บ 30 เศษนะครับผมก็ได้รับการ์ดไปเลยนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ได้เพชรมาด้วยแล้วก็กระดิ่งนะครับ ขออนุญาตเปิดเสียงสักครู่ มาต่อกันดีกว่าครับเพื่อนๆ อีก 10 ครั้งครับผม ไป ตึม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 ขอดีๆนะ ขอเลยมาเลยได้ไหม ตึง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 มาไหมอุ้ยปีปิโต้อีกแล้วใช่ไหมล่ะ เหมือนเดิมครับผมได้ปีปิโตมา 4 เศษ แล้วก็หังห้ามา 3 เศษนะฮะ เดี๋ยวเราข้ามอนิชั่นสัก 60 โลเลยละกัน ไปครับผม 1 รอบไป โอ้โห เหมือนข้ามไม่ค่อยดีนะ เหมือนข้ามได้แค่เศษเดียวนะเพื่อนๆ รอบที่ 2 ครับ ไป โอเคได้ 3 เศษครับ รอบที่ 3 ครับปึ๊บ โอเค เหมือนข้ามแล้วมันได้น้อยลงหรือเปล่าวะเนี่ย หรือคิดไปเองวะเนี่ย กดไปอีกครับผม โอ้โห ไปอีกครับผม โอ้โห โคตรเกลือหรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้ โอ้โห อันนี้ก็ได้นะเนี่ยการ์ดแบบเลือกเลยได้ไหม ไปครับผม โอเคครับ ผมรู้สึกว่าลองไม่กดแบบข้ามดีไหม <laughs> ลองไม่กดข้ามดีกว่านะครับผม เพราะว่าไม่กดข้ามเนี่ยมีโอกาสลุ้นมากกว่าหรือเปล่า เพราะว่าข้ามปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมดเลย บ้าบอจริงๆเลยเชียว มาเลยไหมล่ะ มาเลยไหมโอ้ มันค้างตรงนี้ตลอดเลยอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะทุกคน อย่างน้อยนะ ต่อให้เราไม่กดข้ามเนี่ย ได้เศษมากกว่าเดิมนะ ทำไปเล่นไปครับผม ไป กดไปเลย ทีเผลอหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไม่น่าจะทีเผลอ ทางเกมน่าจะลงหมดไว้แล้วว่าต้องการันตีอยู่ที่เท่าไหร่ อุ้ยอุ้ย ตกใจนึกว่าจะได้เพชรซะละ โอ้โห 1% นะทุกคนนะ 100,000 เพชรเลยเหรอเนี่ย <laughs> ใครจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นนะฮะ ฝากลงกลุ่มหน่อย ผมอยากจะไปดูมากๆ คุณดวงดีสุดๆไปละ อะไรทำนองนั้น มาเลยไหมล่ะ แมมมอส ไม่แมมมอสอีกแล้ว โอเคครับ เหมือนดูจากทรงแล้วนะฮะ แม้จะไม่ข้ามหรือข้ามก็น่าจะไม่ค่อยมีผลนะ เฮ้ย ทุกคน ผมขออนุญาตย้อนคลิปไป เหมือนเราจะได้สุดคุ้ม 200 อันปะ ใช่ไหม เฮ้ย อันนี้คือได้ทีเผลอปะ อันนี้คือเราไม่ได้ดูนะครับผม อุ้ย อันนี้ถือว่าดวงดีนะฮะ อันนี้ถือว่าดวงดีมากๆเลย หรือว่าเราต้องกดข้ามอีกสัก5รอบไปครับผม โอ้โห คือเราไม่รู้ตัวเลยนะครับผม เรามัวแต่โฟกัสสัตว์ขี่ของเราไง ไอ้บ้าเอ่ยนะครับผมไม่ได้โฟกัสอย่างอื่นเลย ไปต่อครับผม มากระดิ่งมากระดิ่งมา อุ้ย อีกแล้ว อุ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว อันนี้คือดวงดีหรือเปล่าเนี่ย ช่วยบอกผมทีว่าดวงดีหรือเปล่าครับ ได้กระดิ่งมาถึง200นะฮะ โอ้โห แจ่มโบ๊ะอะผมบอกเลยนะครับผม โอ้โห ไปต่อครับผมไปต่อฮะโอ้โหกระดิ่งมาเยอะมากครับผมแต่ตอนนี้เหมือนจะหลุดประเด็นไปนะ สัตว์ขี่ของเรานะ ลงทุนไป 14,400 เพชรนะครับผมอยากได้จริงๆขอหน่อยได้ไหม โอเค รอบสุดท้ายครับผมเปิดแบบช้าๆหน่อย ขอทำใจหน่อยได้ไหม ขอทำใจหน่อยได้ไหมเพื่อน มาให้เราหน่อยมาไหมมาไหมเพ่งเลยไปอีกแล้วกระดิ่งอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคฮะ200อันครับผมก็โอเคครับอันนี้ถือว่าเยอะมากตอนนี้คือกระดิ่งเยอะมากไม่รู้ว่าดวงดีหรือดวงเกลือหรือว่าดวงธรรมดานะครับช่วยคอมเมนต์หน่อยละกันนะโอเคตอนนี้มีกระดิ่งอยู่ประมาณ800อันนะครับผมก็น่าจะมาหาแร่ของพวกนี้แหละนะครับผมรวมถึงครับอย่าลืมมารับของสำหรับการันตีกันด้วยละกันนะครับผมนี่เลยกดรับไปให้หมดนะครับผม ก็ตรงนี้ผมก็มีรางวัลเป็นขั้นเป็นตอนนะครับผมก็ได้ทั้งชิ้นส่วนการ์ดแล้วก็จะมีทั้งกระดิ่งด้วยนั่นเองนะฮะพอเราสุ่ม180ครั้งเหมือนจะไม่รีหรอแต่ขออนุญาตสุ่มอีกสัก10ละกันแม่งคาใจว่ะโอ้โหไม่ชอบการคาใจซะด้วยอีก800เพชรครับผมไปฮะ โอเคครับเหมือนจะการันตีอยู่ที่180ครั้งไม่มีต่อแล้วก็ไม่มี reset ด้วยนะครับผมโอเคนี่ลองให้ดูแบบสดๆเลยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มาไหมหยุดก่อนหยุดก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งไปโอ้โหไปอีกแล้ว <laughs> อุ้ยไหนๆก็ไหนๆนะอ่ะสัก200แล้วกันนะขอจบที่200พอนะไปครับขอจบที่200พอ มา หยุดหยุดหยุดเพียงเท่านั้น หยุดหยุดหยุดช้าไปอ่ะเพื่อนไปกระดิ่งอีกละโอ้โหครับผมได้มา11โอเคครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะก็เราไม่สามารถเป็นจาพนมได้ต่อให้เป็นก็ไม่สามารถเอาช้างกลับคืนมาได้ฮะโอ้โหอยากได้อ่ะฝากไว้ก่อนเถอะนะครับผมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวถ้าแฟชั่นที่ผมอยากได้มาเนี่ยผมทุ่มหนักกว่านี้แน่นอนนะครับผมต้องได้นะเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยละกันนะครับผมและเจอกันใหม่ใน EP หน้าละกันนะครับผมบ๊ายบายครับโอเคครับเพื่อนๆขอแก้ข่าวแป๊บหนึ่งนะ <laughs> จากที่ปิดคลิปไปเมื่อกี้มันเลื่อนดูได้ไอ้น็อตก็ไม่เลื่อนดูโอ้โหไอ้บ้าเอ่ยและผมบอกเลยว่ามีข่าวดีครับทุกคนสำหรับคนที่อยากได้สำหรับสัตว์ขี่แมมมอสเพชรนะฮะการันตีอยู่ที่ 6,000 ครั้งครับผมก็ประมาณ 400,000 กว่าเพชรได้นะครับก็นั่นแหละครับถ้าใครอยากได้ก็มาสุ่มเอานะฮะส่วนผม ไก่ปู
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ
ขอโทษครับ
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.